สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกม FIFA 22 กับนักเตะเอเชียอย่างเช่นเคยครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายไปหลายวันนะก็ขอหยุดพักนิดนึงครับติด cooldown นิดนึงนะก็รู้สึกว่าช่วงนี้ทำคลิปอย่างต่อเนื่องก็ขอพักบ้างนะเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูในซีรีส์นี้ครับมันมีจุดด่างพร้อยนิดนึงทุกคน <laughs> คือผมอ่ะเพิ่งมารู้ตัวเว้ยและก็ไม่มีคนทักด้วยนะหรือว่ามีคนทักแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้คือผมเขียนชื่อผู้จัดการทีมเราผิดครับทุกคน ชื่อของเขาคือเจสันมัตสึโมโตะครับแต่ว่าผมเขียนว่ามาตือโมโตะครับทุกคน <laughs> ตัว S หายครับจริงๆมันต้องเป็นตัว S U M O T O ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น M A T U M O T O ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถือว่าให้อภัยกันนะครับผม <laughs> เอาล่ะครับ part นี้ก็หลังจากที่เราเนี่ยเรียกว่าหลุดในช่วงที่ยากที่สุดมาแล้วก็คือการหานักเตะให้ครบองค์ประชุมใช่ไหมใน part ที่แล้วและ part นี้เราก็ผ่านเข้ามาแล้วตอนนี้ก็มาถึงเจ็ดนัดนะครับในส่วนของลีกวันของเราเจ็ดนัดที่ผ่านมานะเกิดเรื่องราวมากมายเราเล่นไปเจ็ดนัดชนะไปสี่เสมอสามและที่น่าสนใจคือเรายังไม่แพ้ใครครับและที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเรายิงไปสิบสี่ประตูเยอะที่สุดในลีกของเราครับโอ้โหเกมรุกของเราฉูดฉาดจัดๆและชนาธิปของเราฟอร์มดีดีครับทุกคนเดี๋ยวมาดูในส่วนของการยิงประตูครับตอนนี้ชนาธิปสงกสินครับบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาครับอันดับที่สองของลีกวันครับ พอไปเล่นปีกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชนาธิปเนี่ยของจริงขึ้นเยอะนะคือความเร็วของเขามันมีแล้วความคล่องมันดีใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยโอ้โหมี option ในการเล่นเกมรุกที่โหดจัดๆถือว่าค่อนข้างตัดสินใจดีที่จะเอาชนาธิปไปเล่นปีกซ้ายและทำได้ดีมากๆครับ นี่นะครับคาราบาวครับรอบสามเท่านั้นครับแมนยูไนเต็ดนะครับจับฉลากมาเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดซึ่งทางแมนยูเขาก็คงจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหมันเป็นงานที่ง่ายมากๆเพราะเจอทีมอนุบาลอย่างออกฟอร์ดยูไนเต็ดแต่หารู้ไหมมัจจุราชกำลังจะเคลือบคานเข้าไปที่ท่านแล้วตอนนี้เรามีขุมกำลังที่ดีนะครับและก็พยายามที่จะเอาชนะแมนยูให้ได้ในเกมต่อไปแต่จะได้หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันต่อส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็เจอทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนธรรมดามากครับแต่ก็เซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างโชคร้ายเจอทีมใหญ่อย่างนอริชทีมใหญ่ๆทีมอื่นก็จะเป็นลิเวอร์พูลเจอฮาวซิตี้นะครับผมเชลซีเจอนิวคาสเซิลโอ้ยการหนักเหมือนกันนะครับเชลซีเจอนิวคาสเซิลถือว่าเป็นงานหนักมากแล้วก็เอเวอร์ตันเจอลูตันทาวน์แมนซีเจอแบล็กพูลนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยเกมต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับผมไปลุยเกมนี้ก่อนกับอันดับที่สิบเจ็ดของตารางวันนี้นะครับระบบ สี่ สาม สาม อาจจะมีพักเล็กน้อยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเกมหน้าเจอกับแมนยูต้องใส่เต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะมีการพักบางคนลงไปครับในส่วนของกองหน้ายังคงใช้มูโตะนะครับเพราะว่าเราต้องการจะชนะด้วยนะครับถึงแม้จะมีการผสมผสานตัวลงไป ปีกขวาวันนี้เนี่ยอาจจะพักทางด้านของวิลเลียมครับเอาทางด้านของคริสเตียนแฮมมอนครับที่เซ็นมาหมาดๆลงไปเลยครับ เอาละครับสิบเอ็ดตัวจริงกับเชลตันแฮมวันนี้นะครับผมเราจะส่งคริสเตียนแฮมมอนนะครับลงไปแทนวิลเลียมนะครับเป็นรุ่นน้องชาวออสเตรเลียเช่นกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแบ็คขวาอย่างยามาเนะจะโดน drop เป็นตัวสำรองเพราะว่าเราจะเก็บไว้ในเกมหน้าครับเกมหน้าหนักแน่นอนในส่วนของกองหลังนะครับผมวันนี้อาจจะใช้เป็นทางด้านของโจนาธานเข็มดีแทนเชนโจจิครับคู่กับทางด้านของคยองวอนไปเลยละกันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่สวยงามฮะและก็ในส่วนของมิเกลสันนะครับแบ็กซ้ายจะได้ลงแทนอาริยนานครับอาริยนานเนี่ยเก็บไว้ก่อนเพราะนัดหน้าต้องงานหนักแน่นอนเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในส่วนของกองกลางนะครับผมอาจจะให้เป็นเบนเดวิสครับลงแทนทางด้านของคิมโบยองฮะประมาณนี้ครับน่าจะเป็นชุดที่น่าจะพอไปได้สำหรับเกมวันนี้ครับเอาละครับที่เป็นตัวจริงประกาศทั้งสองทีมและกำลังจะลงเขี่ยสนามครับ เอาละครับเริ่มเขี่ยจากออกฟอร์ดจากด้านขวาไปซ้ายครับออกฟอร์ดชุดดำวันนี้ชุดเยือนครับมาเจอกับเชลตันแฮม ออกไปด้านขวาสุดวนกลับเข้ามา และเชลตันแฮมจะสวนกลับครับ เชฟเกมรับของออกฟอร์ดจะอยู่ไหมแล้วเอเทลิตปัดไปได้เสาแรกเกือบไปเหมือนกัน เปิดเตะมุมเข้ามาบอลทะลักไปเสาสองครับต่อบอลกันตรงนี้ค่อนข้างสวยงามหักเข้าไปด้านในออกด้านซ้ายเปิดเข้ามาติด ยังคงเจาะแบบถนัดถนีไม่ได้ทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับและจะโดนสวนกลับอีกแล้วที่เชลตันแฮม แต่ว่าเก็บจังหวะสองได้ครับทางด้านของคยองวอน และโยนมาสวยที่เซียนแฮมมอนทันไหม ย้อนกลับมาแล้วมูโตะกลับมาตั้งใหม่ตรงกลางรออยู่แล้วจังหวะนี้ซัดไหมเบนเดวิสเจอเข้า ปะทะและเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นจุดโทษครับเอาเลยฮะเดี๋ยวเราจะลงไปยิงเองเลยละกันจังหวะนี้ครับ จุดโทษของเราครับเบนเดวิสโดนทำฟาวล์และเป็นโอชิมะจะวิ่งเข้ามายิงครับ เราจะเลือกยิงทางขวาจังหวะนี้โอ้โห ถือว่ายิงได้ดี เกือบมีหวาดเสียวหวาดไส้ตั้งแต่โอชิมะ โอ้แต่ยิงดีมากครับเข้ามุมเลยครับเลยไม่สามารถที่จะปัดป้องอะไรได้ครับเป็นหนึ่งหนึ่งไปแล้วครับโอ้โหดีใจปานนั้นครับโอ้โห ดูครับยิงดีมากครับคือถ้าไม่เฉียดเสาอย่างนั้นเนี่ยคือยังไงเขาปัดได้แน่นอนครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน ออกฟอร์ดตั้งเกมขึ้นมามูโตะแทงขึ้นมาสวยครับตรงกลาง คิมโบยองออกไปด้านซ้ายเป็นมูโตะหักเข้ามาแล้วเจอเซฟไปได้แล้วยังเข้ามาตรงกลางแล้วยิงโอ้โห ไม่เข้ากรอบโอ้โห แต่ยังคุกคิกอยู่แล้วจะได้ยิงและเรียบร้อยเป็นวิลเลียมที่ส่งลงไปในครึ่งหลังโอ้โห ของจริงจะจัดไปเลยครับปีกขวาคนนี้ อะไรครับผมสามแต้มครับต้องเก็บให้ได้ครับจังหวะนี้ ทดสามนาทีอย่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเชลตันแฮมทาวน์เด็ดขาดแล้วแทงขึ้นมาเวทลิตต้องกราบงามๆจุดธูปเลย โอ้เรียบร้อยครับเป็นเชลตันแฮมทาวน์ครับเปิดบ้านพ่ายออกฟอร์ดยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหหวาดเสียวจริงๆอะไรครับแล้วทุกคนดูครับโหผมเล่นฟีฟ่ามานานมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่มี confidence นะครับหรือว่าความมั่นใจของบอร์ดบริหารขึ้นถึงหนึ่งร้อยแต้มที่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเว้ย หนึ่งร้อยแต้มครับทุกคนผมนึกว่ามันตันเก้าสิบเก้าด้วยซ้ำครับหนึ่งร้อยแต้มนะเดี๋ยวไปดูซิว่าบอร์ดบริหาร เขามั่นอกมั่นใจอะไรกับเราครับดูในส่วนของ Youth Develop เราก็ทำเต็มฮะอย่าบอกนะทุกคนว่าเราขึ้นอันดับที่หนึ่งของตารางและบอร์ดบริหารยิ้มกริ่มใช่ไหมเอาเลยครับเราขึ้นอันดับที่หนึ่งจริงๆด้วยครับทุกคนโอ้โหออกฟอร์ดสิบแปดแต้มเท่ากับชิลส์เบอรี่ทาวน์ครับทุกคน นัดนี้นะครับทางด้านของซาซากิครับอยากจะมีโอกาสได้ลงครับในเกมต่อไปนะแต่ว่าเออ ลงตัวจริงเลยเหรอ ลงตัวจริงนี่โหนะตัวจริงของเราก็ยังมีมูโตะอยู่ขอคิดดูก่อนแล้วกันแต่ว่าอาจจะติดเป็นตัวสำรองไปให้นะครับอาจจะได้มีโอกาสลงแหละแต่อาจจะไม่เต็มเกม อูแต่ว่าอะไรครับเดี๋ยวเราไปลุยกับแมนยูเต็ดกันเลยครับ อะไรครับผมวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับถือว่าเป็นเกมที่ แฟนบอลน่าจะเต็มสนามนะครับโหอย่างที่คาดไว้เพราะว่าแฟนๆก็ไม่คิดไม่คาดครับว่าเราจะได้มาเจอกับแมนยูสุดท้ายพอได้เจอกับทีมยักษ์ใหญ่แฟนๆเต็มสนามแน่นอนครับถึงแม้ความจุจะไม่เยอะแต่ว่าเกมนี้น่าจะเสียงดังพอสมควรนะ ถือเป็นทีมที่ก้าวกระโดดครับในฤดูกาลนี้เล่นมาแปดนัดครับในลีกยังไม่แพ้ใครครับแล้วก็ฟอร์มดีรั้งเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางครับ สิบเอ็ดตัวจริงของออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับรายชื่อดังนี้ครับนิวเอเทริตครับมิกิยามันเนะครับเจนโจจิครับคยองวอนครับเป็นเซนเตอร์ตัวคู่กับโจจิครับอาเลียสนานแบ็กซ้ายกลางรับธนากาครับคิมโบยองคู่กับโอชิมะทางซ้ายเป็นชนาทิพย์ครับทางขวาเป็นวิลเลียมและหน้าเป้าเป็นโยชิโนริมูโตะครับอยากรู้เหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดใน patch ใหม่ตรงนี้เขาจะอัปเดตชื่อผู้จัดการทีมเป็นเอริกเทนฮากเลยหรือเปล่าครับนี่อยากจะรู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจะมีขึ้นให้เห็นหรือเปล่านะ สำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ๋อยังคงเป็นราฟลังนิกอยู่ครับไม่เป็นไรสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูครับเป็นดาบิดเดกาครับวิซาก้าลินเดเลฟวารานเตเรสแม็กโซมิเนเฟสบูโน่ฟาร์เดสเดมเบเล่แรดฟอร์ดโรนัลโด แมนยูมึงคิดว่ามึงบุกมาเยือนบาร์ซ่าหรือไงวะ <laughs> จะตัวจริงไปไหนวะเนี่ยโอ้โหนัดนี้คือไม่แพ้ก็ถือว่าพิการได้เลยครับบอกเลยแต่ละตัวของแมนยูไนเต็ด ไม่ธรรมดาครับบอกเลยแล้วโรนัลโดลงตัวจริงด้วยไม่รู้จะเอาตายไปไหนเลยครับเนี่ยและเกมกำลังจะเริ่มครับ ที่คาซามสเตเดียมครับเอาละครับแมนยูไนเต็ดชุดเต็มบุกมาเยือนทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับแล้วเปิดบอลพลาดไป แล้ววนเท้าซ้ายหยอดมาบอลไม่ถึงทะลักออกมาแล้วจังหวะสองเป็นโรนัลโดเก็บได้ที่เฟร็ด แล้วเดมเบเล่ครับโอ้โหพาเลียสนานทัวร์แน่นอนจังหวะนี้ นิวเอชลิตครับไม่กล้าเล่นสั้นแมนยูบีบสูงและด้านหน้ามีโยชิริมูโตแต่มงไม่ได้เป็นลีเดอร์เลิฟเก็บแมนยูเก็บคองบอลยาวๆ เล่นชิง หนึ่งสอง แล้วเข้ามาที่โรนัลโดตอกส้นมาบูโน่เฟรนเดสแล้วโรนัลโดแรงไปหน่อยแต่นิวทลิตเห็นข้างหน้าว่างๆอยู่แล้วมงได้ครับจังหวะนี้เก็บได้ที่โบยองโบยองยกข้ามมาไม่รู้ล้ำหรือเปล่าชนาทิพย์เก็บบอลลงได้แล้วล้ำหน้าโอ้โห เปิดเข้ามามูโตะเก็บได้ชนาทิพย์ตั้งใหม่ครับขยองวอนแล้วแทงออกด้านซ้ายโอ้สวยมากอาเลียสนานเกือบทันแต่ไม่ทันเป็นมาบิซาก้ามาสไลด์ไว้สวยงาม เอาละครับเฟสออกไปแล้วเจ็บไปแล้วใครเจ็บครับน่ารู้สึกจะเป็นแม็กโทมิเน่หรือเปล่า เฟสวนเข้ามาแล้วเฟสจังหวะนี้ยิงติดขาธนากาไปแล้วยังไม่รู้ครับใครเอ่ยโอเป็นพิโดว่ะไม่บ่อยที่เราจะเห็นพิโดลงไปกองกับพื้นครับ ไม่รู้ว่าไปปะทะกับใครโอ้โหเหมือนจะโดนศอกขยองวอนเต็มๆเลยครับศอกนี้จากแดนโสม <laughs> เต็มหน้าเลยครับโอ้พิโดของเรา แล้วเปลี่ยนไปเลยครับเป็นคาวานี่ลงแทนครับโอ้โหเปิดเข้าไปด้านกลางแล้วคาวานี่จังหวะนี้เปิดมาโจจิต้องยกออกไป พักอกได้วิลเลียมอู้สวยครับโอ้แล้วโดนกวาดจังหวะนี้โอ้แมนยู มาแบบดุดันแต่ว่าไม่เน้นเท่าไหร่ครับ คือมาแบบสเปะสปะพอสมควรแล้วโดนใบเหลืองเพิ่มไปแล้วครับจังหวะนี้อาเลียนนานแทงออกด้านซ้ายไปชนาทิพย์มาแล้วชนาทิพย์สงกสินเปิดเข้าด้านในแล้วไม่มีคนรับบอลครับเป็นเตเรสลงมาทันแล้วเคลียร์บอลออกมา ธนากะยกไปแม่นๆนะครับชนาทิพย์ ตัวเล็กไปหน่อยครับชนาทิพย์แล้วเฟสแทงไป ให้เดมเบเล่เดมเบเล่เจอขยองวอนโอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยแล้วเอเทลิตครับสาดยาวขึ้นมาด้านหน้าครับชนาทิพย์โมงได้เฉยเลยแล้วเฟร็ดโอ้โหยัง cover ได้ทันครับ ขึ้นมาใหม่ครับที่เฟร็ดอีกทีแม็กโทมิเน่ครับเดมเบเล่เติมอ้อมไปแล้วแล้วเดมเบเล่สุดเส้นหลังยิงโอ้โหติดเซฟ ของนิวเอเทลิตครับโอ้จังหวะนี้คือมันคลุกคลิกจนได้ยิงครับ เราต้องชมจริงตัวใหญ่นิวเอเทลิตถือว่าโอ้ใช้สรีระเป็นประโยชน์มากครับชนาทิพย์ปาดมาสวยครับขยองวอนขยองวอนเลี้ยงออกด้านข้างชนาทิพย์หักไปแล้วสวยงามมากชนาทิพย์เปิดย้อนกลับมาแล้วมงเสาแรกเป็นเดเกอาโอ้ย perfect แล้วลูกนี้ แต่ยังไม่ได้สกอร์ที่ดีครับโอ้แล้วหมดไปเลยครึ่งแรกครับ ยามาเนะเปิดเข้าด้านในไม่ดีครับจังหวะนี้เสียบอลไปแล้ววารานหักมาแต่ธนากะเก็บได้สวยยามาเนะโอชิมะวนโอ้โหโอชิมะของจริงมากแล้วโยชิโดริบูโตเท้าซ้ายโอ้ยเกือบได้แปรแต่ว่ามันช้าไปวิเดียวครับ กับดักล้ำหน้าของแมนยูคือนิดเดียวเท่านั้น บูโน่ แฟร์นันด์สออกไปด้านข้างที่เตเลสหักเข้ามาบูโน่ แฟร์นันเดสแตะต่อแต่จังหวะนี้มุมไม่ดีครับโจจิ แล้วจังหวะนี้สวนกลับไหมสวนกลับแล้วโอ้โหโอชิมะไม่ดีเท่าไหร่ชนาทิพย์ยกไปแล้วมาที่โอชิมะออกขวาสุดไปวิลเลียมแปะต่อแล้วเตอร์กีเอามาหยอดมาสวยโยชิโนริมูโตเรียบร้อยเป็น หนึ่งศูนย์ จากออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับโอแมนยูพลาดท่าเอง โอ้เอาอามาครับ โอ้โหลูกนี้ จ่ายหลุดเลยครับกองกลางที่เราส่งมาใหม่ครับเตอร์กี้เอาอามาครับ แล้วโยชิโนริมูโตะครับโอ้โหเลือกยิงแบบเด็ดขาดมากครับเสาแรกจัดแบบกดงามๆครับ โอ้แมนยูฝันร้ายหรือเปล่าครับจะเจอออกฟอร์ดนะ คือวันนี้ออกฟอร์ดเนี่ยรับแบบใจเย็นแล้วมีโอกาสจบนี่เป็นครั้งที่สองเองครับคือออกฟอร์ดเนี่ยตัวไม่ได้เร็วกว่าแมนยูครับแต่ว่าใช้ลูกหนักลูกชนครับ คือถ้าสู้ไม่ได้ก็ชนแบบนี้แล้วเตอร์กีเอาอามาออกขวาอีกแล้วทันไหมทันด้วยยามาเนะยามาเนะวนเข้าด้านในส่งต่อให้ธนากะ ธนากะยกมาแล้วเสาสองชนาทิพย์ไม่ถึงครับบอลมันลงมาที่ดาเบเดกา เอาละครับคาวานี่เอาเปิดไม่ดีแล้วธนากะจังหวะนี้มีโอกาสส่งแล้วโอ้ย ไม่กอดเข้าไปเลยครับสุดสวยแบบใบไม้ร่วงครับ เอาธนากะครับกองกลางตัวรับของออกฟอร์ดยูไนเต็ด ตัดบอลได้จากเอดิสันคาวานี่และยิงไกลอย่างสวยงามดูฮะ คาวานี่เปิดไม่ดีแล้วธนากะแตะหนึ่งทีแล้วเห็นช่องโอ้โห เดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับโอ้โหความภาคภูมิใจของนักเตะเอเชียเราครับโอ้โหยิงโคตรโหด เด เค อาร์ นี่ถือว่าสุดๆในเรื่องของการพุ่งเลยครับยังไม่ถึงเงี้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยแมนยูเต็ด หนักหน่วงครับและจะเป็นทางด้านของซาซากิครับ นักเตะที่ขอลงวันนี้ได้ลงตัวสำรองครับแทนวิลเลียมครับในตำแหน่งปีกขวาครับ เตะมุมออกมาไม่ดีครับแล้วห้านาทีทดเกินมาสองและเรียบร้อยครับโอ้เป็นแมนยูไนเต็ดครับ เหลือจะเชื่อครับบุกมาพ่ายแพ้ออกฟอร์ด ศูนย์ประตูต่อสองครับ
There were some outstanding displays.
โอ้โหเรื่องแบบนี้เกิดได้อย่างไรกับแมนยูไนเต็ด มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยครับนี่จะเป็นตาบาปตาแรกของแมนยูซีซั่นนี้ครับ และนี่จะเป็นจุดประกายให้กับออกฟอร์ดสู้ต่อไปครับเพราะว่าเขาล้มทีมอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วแล้วด้วยฟอร์มวันนี้เนี่ยถือว่าเล่นแบบอดทนครับรับแน่นๆแล้วมีโอกาสยิงเพียงแค่ สองสาม ครั้งและเป็นสองประตูถือว่าค่าเฉลี่ยโคตรโหดครับวันนี้ ต้องชมทุกคนครับ สิบเอ็ด ตัวจริงถือว่ายอดเยี่ยมมากครับรวมถึงตัวสำรองที่ลงมาด้วยอะ อ๋อนัดที่แล้วครับซาซากิเขามาขอลงแล้วเขารู้สึกว่าจะมาขอโทษขอโพยนะแบบอารมณ์แบบว่าเออเขาเขาขอโทษแหละมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความผิดพลาดแหละที่เขามาขอลงในนัดที่แล้วแต่เขาก็ยังอ่า happy นะ ที่เราชนะในเกมที่ผ่านมาถึงแม้ว่างั้นเขาก็อาจจะขอโอกาสในเกมต่อๆไปแล้วกันแล้วจะพยายามทำให้ดีขึ้นโอ้ยถือว่า ถือว่ามี mindset ที่ดีนะผมละชอบจริงๆนะเตะแบบนี้สุดยอดครับนายจงทำงานให้หนักครับแล้วก็พัฒนาต่อไปจัดไปเรียบร้อยโอเคก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมครับแมนยูเต็ดและต้องชมนิวเอทลิตด้วยนะเกมที่แล้วโอ้โหสองเซฟช่วยให้เราชนะแมนยูจนได้ครับนี่ครับพาดหัวใหญ่โอ้โหแล้วโรนัลโดเจ็บ เอ ซี แอล ครับเจ็ดเค เป็นสิ่งที่นักเตะไม่อยากจะเจ็บมากที่สุดแล้วแมนยูหายไปเลยครับเจ็ดเดือนสำหรับโรนัลโดครับโอ้โห เอ ซี แอล ครับเป็นข่าวร้ายมากๆของแมนยูเต็ดคือแพ้ออกฟอร์ดไม่เท่าไหร่โรนัลโดเจ็บไปเจ็ดเดือนนี่หนักครับส่วนหนังสือพิมพ์ก็ตีข่าวใหญ่ครับแมนยูก็พ่ายให้ออกฟอร์ดและออกฟอร์ดเก็บ clean sheet ในนัดเจอกับแมนยูได้เหลือเชื่อเหมือนกันนะอะไรครับผมตอนนี้มี scout ส่งเข้ามาสี่คนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูซิว่าเอ่อที่ส่ง scout ไว้เนี่ยมีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้างเผื่ออนาคตเราจะได้ตามจีบต่อครับคนแรกครับเป็นทางด้านของเอ่อนักเตะจีนโอ้โหเรตติ้งน้อยจัด อันนี้อาจจะเก่งยากนะ ไม่เอาดีฝ่าเอาเป็นคนอื่นซิเป็นคาเลบวัตนะครับคาเลบวัตนี่เป็นกองกลางออสเตรเลียนะครับหกสิบเรตติ้งจากคาวลี่ทาวน์เอ้ยในลีกอังกฤษเหมือนกันดิ น่าสนใจนะวัยสิบเก้าเอง สี่แสนห้าหมื่น ถือว่าปั้นได้อยู่เอออันนี้ชอบครับอันนี้เอาเข้าอ๋อเขายืมมาจากเซาท์แฮมป์ตันหรอ อ๋อตอนนี้เขายืมมาจากเซาท์แฮมป์ตันครับอ๋อเป็นนักเตะลีกสูงสุดของอังกฤษเลยเหรอโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเว้ยอีกคนหนึ่งคือคิมโบซุปครับทุกคนคิมโบซุปนี่เป็นปีกนะ อยู่ที่ฟลีตวูดทาวน์คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถซื้อได้แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเขามีตัวตนไงฟลีตวูดทาวน์มันก็เลยดึงไปปุ๊บเรียบร้อยคือมีความเร็วนะแต่ว่าเทคนิคก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะดูปฏิทินนิดนึงครับนัดนี้เราจะเจอกับกิลลิงแฮมต่อไปครับเพื่อที่จะรักษาชัยชนะต่อไปแล้วนัดต่อไปเราจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด ครับเรียกว่าพักน้อยนะลีกวันมันแข่งทีจะจัดส่วนเดือนหน้าก็จะเดือดเดือดหน่อยครับโอ้แข่งกันทุกอาทิตย์ทุกวันบอกเลยว่าเดือดเกิน <laughs> โอ้โหและต้องเจอกับเวสต์แฮมในฟุตบอลอ่าน่าจะเป็นลีกคัพด้วยครับน่าจะเป็นคาราบาวแหละในรอบต่อไปเจอกับเวสต์แฮมโอ้เดือดไปไหนแล้วเนี่ย ก็จบกันไปครับในเกมที่ผ่านมาถือว่าเอาจริงๆประสบความสำเร็จนะโอ้โหตอนนี้แท็กติกกับนักเตะเนี่ยที่มี squad depth มากขึ้นเราก็เริ่มลงตัวมากขึ้นตอนนี้เราคิดเผื่อเลยนะข้ามช็อตเลยนะผมรู้สึกว่าปีหน้านะเราจะได้เสริมนักเตะที่ดีกว่านี้คือตอนนี้เนี่ยเราต้องเสริมนักเตะเน้นคุณภาพอะทุกคน คือเน้น ความเยอะไว้ก่อนเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้เน้นประสิทธิภาพ แต่ถามว่านักเตะที่เราได้มามันมันตรงกับประสิทธิภาพที่เราใช้ไหมผมว่ามันก็โอเคนะ โดยเฉพาะที่ผมภูมิใจมากเลยคือ สาม กองกลางอ่ะโอเคแหละทางด้านของธนากะนี่คือแม่ง number one เลยอ่ะอายุน้อยแล้วเล่นได้ไกลๆอะไรครับผมจบกันไปใน part นี้ part หน้าครับเราอาจจะได้ไปเจอกันในช่วงที่เราจะต้องลุยกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นๆแทรกแซงเข้ามาก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามครับจะเป็นเกมไหนต่อไปครับสำหรับ FIFA 22 นักเตะเอเชียครับวันนี้ก็มาเรียบร้อย part ต่อๆไปก็จะมาแบบทีๆเหมือนเดิมครับก็ขอพักไปวันสองวันเพื่อ cool down ตัวเองนิดนึงครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปครับ bye bye ครับทุกคน